สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ครับช่วงแรงๆของวันที่15นะครับตอนนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40นะครับ เพื่อพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ว่าโค้งสุดท้ายอีหลีออลอนี่ของเย็นวันที่15นะครับ ว่าปู่40สิเน้นย้ำให้เป็นตัวใด ระหว่างบนล่างนะครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมานะครับเดินทางมา2งวดติดแล้วนะครับแนวทางตัวเลขของปู่40นะครับ2งวดติดแล้ว46ตรงๆมา63ตรงๆนะครับ FC ก็มีคอมเมนต์มาว่า แนวทางของปูบ่เข้าโดนแล้วแล้วก็ FC ก็ได้ตอบคอมเมนต์กันไปแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ตอบคอมเมนต์ถ้าคนติดตามปู่40นะครับเข้ามา2งวดติดแล้ว แล้วก็เฮามาลุ้นกัน16พฤศจิกายนนี้ งวดที่3สิเดินต่อบอ FC คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับสิหาคลิปฝากพี่ตอนน้องกัน แนวทางจากสำนักต่างๆนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปกราบนมัสการปู่40พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุด ของแรงวันที่15ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอนกันเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ มาตามโค้งสุดท้ายอีหลีปู่
ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดปู่40แล้วเด้อค่ะ นั่งไผฮอดปู่แล้วเด้อค่ะนี่
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
สุดท้ายอีหลีแล้วปู่ว่าตอนนี้ก็เป็นตอนแรกของ15แล้วปู่
น่าจะโค้ง
มาต่อมาย่ำนะปู่
ค่ะ
ยังเป็นตัวเดิมคือเก่า
ครับ
ยังเป็นตัวเดิมคือเก่าบ่ปู่
มันเฮาติดให้ตัวใหม่ก็หลายตัว
ครับ
แสดงว่าตัวนี้ปู่มั่นใจแล้วแม่นบ่ค่ะ
ตัวเดิม บ่จะปล่อยหลายสูตร
ปู่บ่อยากปล่อยหลายสูตรแสดงว่าสูตรนี้ถูกแล้ว
งวดก่อน เฮาก็เน้นจังซี่แม่นบ่ งวดก่อนนี่
ค่ะ
เน้น ที่แรกเฮาสิให้4คู่นี่
ค่ะ
มันจะมี58 51 68 61นี่นะ
ค่ะปู่
ส่วน68กับ51มันเป็นตัวเด่นอยู่แล้ว เด่นสุดๆก็คือ68งวดที่แล้ว
ครับ
51กับ กระเด่น มันมาเด่นแซงโค้งคือ63นี่ล่ะ
งวดสุดท้าย
เฮา แม่นงวดที่
ง วดโค้งสุดท้ายว่าเถาะปู่
แม่น บ่โค้งสุดท้ายแล้วโค้ง แรกๆเบิดเลยล่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรก
เฮาก็เลยเอา51นี่ออก เอา 63นี่ไปใส่แทนนี่
ค่ะ ค่ะ
เฮามาวงกลมที่68เนาะงวดก่อน
ค่ะ
เกือบมาบนล่างมันมาปูสรุปแม่ก็เกือบมาบนล่าง
แม่น มันก็บนล่างนั่นล่ะ
ครับ
ก็ยังพอซักเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ
ครับ
นี่มันจะเป็นจังซี่เห็นบ่ นี่งวดก่อนนี่เป็นจังซี่
ครับ
อืม
นี่ครับ
นี่
นี่ล่ะ FC ถามมาหลาย
บ้านเฮาเลยเอา ตะ68นี่นะเอา61นี่63มัก63นะมักส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
ถึงมันเป็นเด็กฝันเด็กหยังพอสิแหม
ค่ะ
คือเฮาฝัน ก็เจ้ามันไปเป็น3คู่เนาะฝันตั้งแต่วันที่1กันยายนสิแหม
ครับปู่
วันที่1กันยาเฮาบันเห็น02สิแหม
ค่ะ
12แล้วก็36ล่างสิแหม
ครับปู่แม่น
อืม
นั่นล่ะ
ครับปู่ได้เว้าฟังอยู่
มันเพิ่นบ่ออก มันเพิ่นบ่ออกวันที่1กันยามันมาออกที่6 12
ครับ
อืม
มันก็มาออกวันที่1ตุลานี่ก็02สิแหม
ครับ
ค่ะ
มันก็มาออกงวดที่แล้วนี่63แหม
ครับ
มันออก
หมายความว่าเดินทางมาสองงวดติดเนาะปู่
ทุกโต แม่น
แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่3 FC
FC ถามแม่ครัวมาหลายเด้
ครับ
วิไลพาโชค
ครับ
แต่ว่ามัน
ครับ
อ่า
หัวตา ตรงๆก็เลยขอเพิ่นตรงๆจังว่าได้46นั่นล่ะ
ครับ ครับ
ได้646กับ46จังซี่แหมเพิ่นบ่ให้กลับ
ค่ะ
เป็น46จังซี่แต่ว่าเฮาเลย6โอ้ย 464กับ46ซื่อๆนี่นะ
ครับ ครับ
นี่เพิ่นบ่ให้
ค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นว่ากลับ เขาก็เริ่มมาเน้นที่
ครับ
46จะเป็นปุ่นเป็นลางบ่ฮู้จัก
ครับ
เฮาเป็นเข้าใจว่าลาง
ครับ
อ่า
ประมาณ2ตัวเด้เน้น2 ตัวเด้
งวดนั้นลง งวดนั้นปู่ก็เลย446 รัฐบาล
แม่น
จัดไปจังหลายเนาะ
แม่นนี่เฮาเลย
คือแม่ครัวก็รู้จักนำเพราะว่าแม่ครัวก็ทำงานอยู่นี่เนาะ
ปล่อยจังซี่เห็นว่า
ครับ
ค่ะ
เริ่มแต่วันที่9นี่เนี่ย4 4 6 4จังซี่นะ4 6จังซี่นะนี่คือเลขฝัน
แม่น
ครับ
นี่ล่ะ
ตอนนั้นปู่อั่นจับอันรัฐบาลไทยไว้ตั้ง20ใบพู้นตั่ว
ตอนนั้นแล้วมาสงวน
แม่น
มันผันมาออกบนบัดนี้
ตั้งแต่เย้3663บ่ทันได้ออกนอกกันออกเบิดแล้วหรือมันสิออกงวด นี่บ่ว่าซั่นล่ะเลยวางเสียก็เลยเอ๊ะย่านมันออกก็เลยเอามาใส่ คู่กับตัวนี้ปกติเฮาสิเอา51ออกเอา63ไปใส่แทนจังซี่นะ
ค่ะปู่ ค่ะ
นี่ล่ะหมดก่อน
ครับ นี่คือเป็นสถิติเก่าเอามาย้อนหลังให้
ที่ประเด็นเอา
FC เบิ่งกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ของใหม่
ครับ
เป็นตัวเต็มมัน
ของใหม่
นี่ตัวเต็ม
เบิ่งเด้อ FC บัดนี้ จับตาเบิ่งว่า
อันนี้ตัวเต็มมัน
ปู่เพิ่นสิให้ตัวใด
3กับ 6มาจับคู่กับตัวนี้
แนวทางของปู่ 40
ตัว นี่4คูณ4ตัวนี่ มันจะเป็นงวดที่72ไหม
ครับปู่
ตัวนี้จะเป็นงวดที่27ไหม นี่ล่ะ เอามาเทียบเซตตัวนี้กันเป็นตัวเต็มมันก็จะเป็น8คู่กับด้วยเป็น16คู่นี่ล่ะ
ครับ
งวดที่27จังซี่ไหม มันจะเดินต่อบ่
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ ชุดเต็มของปู่
มาในเฮาก็เลย เอาหลักสิบจังสิไหม เฮาก็เลยเอาหลักสิบมา <coughs> คัดเน้น ไม่มี3หลักสิบจังสิไหม
ค่ะ
หลักหน่วยก็ไม่มี3จังสิไหมงวดที่31นี่ ตัวนี้ก็เลยบ่เด่น นี่ตัวเลข3นี่แล้วมันเด่นที่6ตัวเดียว เฮาก็เลยมาจับใส่กับตัวนี้งวดที่72เนี่ย9012เนี่ย
ค่ะ
ก็เลย69606 162กลับด้วยจังสิไหม
ค่ะ
มาเฮาแล้วมาคัดอีก9กับ0ไม่มีในหลักสิบจังสิไหมคันหลักสิบบ่หลุดเด้
ครับปู่
เนี่ยถ้ามันเดินคือเก่าเนี่ยหลักหน่วยก็มี6นี่เด่นที่6จังซี่นะหลักสิบก็มี6จังซี่นะ นี่ มันก็เลยเหลืออยู่6คู่ตรงๆจังซี่แหม
ค่ะ
ปกติมันเป็น4คู่นี่ล่ะต้อง6ตัวกลับมันกลับได้แค่2ตัว เขาก็เลยเอาสูตรนี้มาใส่อีกนี่
ครับปู่
งวดที่32นี่
อืม
ใน6คู่นี่บ่ทันได้หลุด6คู่ตรงนะ
ครับปู่
ค่ะ
เฮาสิปล่อยสูตรนี้ก็ได้ซอยสูตรนี้ก็ได้เฮาว่ามันหมานสูตรนี้เฮาเลยปล่อยแต่สูตรนี้จังซี่แหม
ค่ะ
ครับ
มันยังเดินต่ออยู่นะ
ครับ
นี่ล่ะเฮาเลยมันส้นกัน2สูตรชน มันก็มี25 15นี่
ครับ
26 16นี่27 17จังซี่แหม
ครับให้ FC เบิ่งนะครับ6ชุดแต่ว่าปูกันมาให้แค่ 2ชุด
มันเฮาเลยมาส้นกัน2อันนี่ มันมาส้นกันที่ 16 26กันบ่นี่
26กับ 16
ครับ
นี่ล่ะ มันเลยเป็น2คู่นั่น16 26เป็นบ่
ครับ
นี่คือที่มาของมัน
ค่ะ ค่ะ
ที่มาของมันบัดนี้ ในเลขตัวนี้ ในตัวนี้ต่อไป ส่วนล่าง อันนี้คือบน กันเฮาสิเอาหลักร้อยใส่ก็คือ8งวดนี้ เน้นที่
ของชุดบนแม่นบ่คะปู่
8 บน
ค่ะ
ของชุดบนนี่ตัวนี้2คู่ เฮาเน้นแค่2คู่
ครับ
สรุปแล้ว
คันผู้ใดบ่มักตัว ที่ผู้เน้น ก็จับตัวนี้ไปใส่ เพื่อว่ามันจะเดินตอนมันเดินมาแล้ว26งวดใช่ไหม
ค่ะ
อืมถือว่าสถิต
แต่ว่าตัวนี้ยังเดินดีอยู่งวดที่72มาจับใส่งวดที่27จังซี่ไหม
ค่ะเบิ่งเอาเด้อ FC ถ้ามันจับไปได้ก็คือ6
นี่ล่ะง่ายๆ
96 06 16 26เนาะ
แม่นครับ
เอาหนึ่งซ้ำ
แล้วก็สามารถวิ่นเอาเองได้
ค่ะสามารถวิ่งเอาเองได้เด้อค่ะ
เพราะว่า FC เฮาเก่งอยู่แล้วนะครับ
แม่น
วิ่นเอาเองเลยก็ได้
ค่ะจะเป็น16หรือ06หรือ96ก็สิมาตรงกับหวยแม่ครัวที่ว่างไปเนาะ
ส่วนล่าง เขาจะเอาสูตรนี้ สูตรเดิมมันนี่ล่ะมันยังเดินต่ออยู่นี่
ครับ
ล่าง หลักสิบล่าง
ค่ะ
เขาเทียบส้น25งวดนะ หลักสิบล่างมันจะเป็น2460นี่นะ
ครับ
หลักสิบอันนี้เลขเด่นเด่น3ตัวนี่3ตัวมา1ถึง2ตัวนี่
ครับ
มันจะเป็น3 4 7นี่
เป็นงวดที่25คือกันบ่ครับ
เฮาเลยมาเด่นที่4งวดที่แล้วนี่ เด่นที่
ครับ
4คันมันมา4มันจะเป็น04จังซี่บ่จังซี่นะเฮาเลยเน้นที่04นะ
ครับ
เฮาบ่อยากเน้นหลายตัว
ครับ
เฮามาเน้น04ตัวเดียว <coughs> บัดนี้มันมาออกจังซี่63จังซี่นะ
ครับ
อ๋อ
หลักหน่วยก็คือตัวนี้หลักหน่วยงวดที่29 ที่ผ่านมามันมาออกตัวรอง
ครับ
อันนี้สถิติที่ผ่านมาเด้อค่ะ
มัน4 มาแห้งแต่ว่าบ่ออก
FC
ครับสถิติเก่า
4มันมา 63จังซี่นะ
ค่ะ
นี่ใส่ตรง 4อันนี้บัดเฮาเลยเอาสูตรนี่ละหลัก10ตัวนี้กับเลขเด่นตัวนี้คือเก่านะกับหลักหน่วยนี่
ครับ ครับ
เมื่อเฮาเอา3สูตรนี้มาพิจารณามา วิเคราะห์เบิ่งมันเลยออกมาจังซี่หน้าตา
ครับ เลขวิ่ง1กับ 8
นี่ มันจะเป็น7คู่จังซี่นะ <coughs> 7คู่ตรงจังซี่นะเฮาเพิ่นว่าหลายโต
ค่ะ
เฮาก็เลย ตัวนี้ งวดก่อนมันได้ตัวนี้นี่ งวดก่อนมันได้3 4 7เป็นบ่
ครับปู่
งวดนี้มันได้7 1 1 8นะมาตัว
อืม
มานี้เฮามาเทียบใส่หลัก10หลักหน่วย
ครับปู่
เดินยาวๆต่อไป มันบ่มี7ถึง10ถึงหน่วยเห็นบ่
ครับ
มันเลยเหลือแต่1กับ8เฮาเลยว่าวิ่ง1กับ 8ใน2ตัวในวิเคราะห์ดีๆถ้า8มาจะมาหลักหน่วยจังซี่นะ
ค่ะ
ครับปู่
ค่ะ
นี่มันมีแต่ในหน่วย มาในถ้า1มาจะมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มานี่มันเลยเหลืออยู่5คู่1 2 3 4 5 ในวงกลมนี่คือกลับด้วยจังซี่ไหม
ครับปู่
อ๋อ มันเลยเป็นหาคู่ คือ 9119
นี่ล่ะ <coughs> มันจะเป็น
ค่ะ
มันจะเดินต่อบ่เนี่ย แต่ว่าบ่ทันได้ออกตัวกัน เลยมันจะเป็น3138นี่คือเต็มอีหลีของมันบ่ทันได้หลุดนะ
หนึ่งสอง สามสี่
แต่ว่าบ่ทันได้ออกในตัวนี้
หกเจ็ด ถ้าเอาทั้งตัวกันทั้งตัวเด่นทั้งตัวกลับ
พิจารณาเอา มาในเฮาเล่นเน้นสุดๆเน้นสุดๆนี่ล่ะ เน้นสุดๆมันจะเป็นจังซี่อันนี้คือสูตรเต็มของมันมันจะมาจากนี่
ครับปู่
นี่จะมาจากนี่ นี่7 8 1ในนี่บ่มี7เห็นบ่
ครับปู่
นี่ในสูตรนี่20ชุดตรงๆนี่ มันจะเป็น50งวดงวดนี้เป็นหางวดที่55 51แม่น
โอ้51ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเฮาเลยเอา7 8 1นี่มาจับมันบ่มี1มันก็เลยมีแต่8กับ1จังซี่แหม
บ่มีเจ็ดบ่มีเจ็ดค่ะ
ครับ
แม่นบ่มี 7มันก็เลย
อืม
ค่ะ
มาได้จังซี่นี่คือเต็มของมันตัวนี้มันจะออกได้ในจังซี่ทุกงวด
โอ้ 18 38
แม่น นี่เฮาจะเอาตัวนี้ งวดที่ 51จังซี่แหม
58 98
<coughs> นั่นล่ะ
บานเด่นสุดๆคักอีหลีผู้เด่นแล้วเล่นอีกก็คือ91
เฮาเด่นสุดๆคือ58ไหมนี่คือตัวนี้
ครับ58
อ่ะสรุปโค้งสุดท้ายก็เป็น 58
58นี่ คือมันจะเป็น58นี่
ครับ
จะเป็นจังซี่8นี่มาหลักหน่วยจังซี่ไหม1มาได้10หน่วยจังซี่ไหม
อืม ครับปู่
นี่จะเป็นจังซี่ไหมนี่ล่ะ หมดความมันเก่าในกลุ่มนี่ล่ะ
58
58ตัวหนังสือสีเหลือง
แต่ว่า 91นี่ให้กลับ
แม่นส่วนหลัก10นี่
สำหรับเฉพาะ91แม่นบ่ปู่
หลัก 10คันสุดเต็มมันจะเป็น159มาตัวใช่ไหม
แม่น
ครับ
159มาตัว
เขียนแล้วบ่วิไลเจ้า
จับกัน
เขียนไว้แล้วครับเป็นหลักฐาน
เขียนไว้ถ้าแคปหน้าจอให้ FC เบิ่ง
แคปแล้วครับนี่ให้
อ่า
FC แคปหน้าจอเลยเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเขียนเฮาเขียนไว้เป็นหลักฐานอ้างอิง
ค่ะ
แล้วก็ FC ครับเป็นช่วงนี้เป็นช่วงแรกของวันที่15นะครับเอา แบบว่าโค้งสุดท้ายอีหลีออรอแล้วมื้ออื่นก็รัฐบาลประกาศผล
เฮาเน้นบนสุดๆก็คือ16
อ่า
ครับ
อ่ะ
16เด้อว่า
ค่ะ
เลยวงกลมที่
ปูว่า
FC
16เรา8ใส่ก็จะเป็น816ใช่ไหม
ครับปู
นี่ล่ะจะดึงต่อบ่
ชัดเจนนะครับ
ส่วนล่างเขาก็เน้นตัวนี้
เน้นที่ 58
ตัวนี้ที่วงกลมเพื่อว่า
กลับตัวด้วย
91กลับด้วยอีซื่อ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่ล่ะ ตัวนี้หยัง
เรียนชุดๆคือ 58
ให้ FC เข้าใจตามนี้เด้อค่ะเด้อ
นี่มันมีอยู่หาคู่เขาเขียนแค่ 4 คู่สิไหม
อ่ะเบิ่งดีๆค่ะปูเพิ่นอธิบายแล้ว
ครับ
FC เข้าใจตามนี้เน้นสุดๆคือ58ของปู40ล่างนี่เนาะวิไลเนาะ
นั่นล่ะ
ครับล่าง
ค่ะค่ะวิไลพาโชค
91คือ
ค่ะ
ให้กลับนำ
แม่น
ก็คือ 19ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ ค่ะ
FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะ
สุขๆประมาณ
ค่ะ
สาธุครับปู
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู